อ่ามาดูว่าโซลาร์เซลล์ที่ผมทำ อยู่ผมโยงระบบยังไงบ้าง ปลายสายอยู่ในครัวครับมันจะมีแบต สองลูกผมเปิดไฟ มีแบตสองลูก แบตผ่านเบรกเกอร์ลงมาจากสาย กลางบ้านนะ เป็นแบบเบรกเกอร์เชื่อมแบต ปลายสาย ซึ่ง มีสวิตช์เลี้ยงหลอดไฟ สองหลอดนี้สวิตช์นี้นะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเลี้ยงกล้องวงจรปิดไฟหรี่หนึ่งดวง กล้องวงจรปิดผ่านวงจร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะไปที่ห้องน้ำ สวิตช์อยู่นี่ โซลาร์เซลล์ครับ อ่า อ่าแล้วก็จะโยงกลับมาหลอดนี้ หลอดนี้ก็จะเปิดเองคือในครัวเนี่ยสว่างไสว เป็นสวิตช์ตัวนี้ อ่า อันนี้คือมาจากกลางบ้าน แล้วก็ มันจะมี terminal อ่า เลี้ยงกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งสายก็จะไล่ อ่าเนี่ยครับ ไล่มากลางบ้านกลางบ้านตัวนี้จะเป็นหลอดเปิดทั้งวันทั้งคืนหลอดอ่า หลอดไฟหรี่ อันนี้จะเป็นไฟสองดวงเปิด auto กับพัดลมตัวนี้ซึ่งตอนนี้ผมปิดไว้ แล้วก็ตัวนี้เปิดเอง อ่าดูนะครับ ได้ไฟใช้อ่าเกือบทั้งบ้านแล้ว ยันอ่าเข้าไป ใช้พัดลม อันนี้จะเป็นสวิตช์สวิตช์ตัวนี้จะเป็นพัดลมเพดาน พัดลมเพดาน เนี่ย พัดลมเพดาน ส่วนดวงนี้จะเป็น ไฟดวงนี้เอาไว้เปิดกลางคืนเวลาจะอะไร คือ มันใช้เป็นบางทีครับ โดยเนี้ยแบตเก้าสิบแอมป์พ่วง พ่วงอันนี้อีกสามสิบแอมป์อีกอีกสามสิบแปดแอมป์ แล้วก็ control นี่ฮะ control ที่ดึงมาจากไฟตรงนี้เนี่ยครับบนบ้าน เอามาชาร์จมือถือใส่ยากันยุง ทำอะไรได้อีกครับโดยเป็นแบตเก้าสิบแอมป์เนี่ยกับสามสิบแปดแอมป์ แม่บ้านแปลงโต๊ะอยู่ เออไม่ต้องทำมันหรอก อันนี้ terminal แยกครับเนี้ยก็ไปพัดลมสองตัว พัดลมสองตัวครับ ตัวหนึ่งก็ตัวเนี้ย พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ พัดลมโซลาร์เซลล์ นี่พัดลมโซลาร์เซลล์ครับเปิดทิ้งเปิดกว้างได้เลยครับตัวตัวบนเนี้ยผมบอกเลยเปิดทิ้งเปิดกว้างได้เลย ตัวนี้จะเป็นพัดลมพัดลมรถอ่ะไอ้พัดลมติดรถอ่ะ พัดลมติดรถ อ่าพัดลมติดรถแล้วก็สายเส้นนี้จะเข้าไปในห้องนอน จะเป็นพัดลมตัวนี้ แล้วก็ มันจะมีชุดนู้นเนี่ยชุดอ่ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมเปิดไฟบ้านเนี่ย อ่าเป็นกล่อง power box คุมพัดลมตัวนี้กับชาร์จมือถือครับให้แฟนตรงหัวนอน แล้วก็เสียบยากันยุงนั่นอีกชุดหนึ่งแยกต่างหาก เนี่ยครับ บนบ้านบนบ้านเนี่ยใช้ส่วนนี้ครับแล้วก็เรามาดู หน้าบ้านอ่า ห้องทำงานครับกลางบ้านจะเชื่อม จะเชื่อมครับจะเชื่อมอ่า จะเชื่อม จากห้องห้องทำงานผมมาขึ้นมาอีกนะแบบจะช่วยกัน นี่กล้องวงจรปิดตัวที่สามครับ ไฟลาวครับ ไฟลาวซื้อมาจาก Lazada ครับก็มาแต่งให้มันเปลืองไฟเปล่าๆแล้วก็จะมีหลอดนี้ standby โดยใช้สวิตช์แสง คือหลอดนี้จะเปิดทั้งคืนแล้วก็จะมีอ่าโซลาร์เซลล์ชุด หนึ่งพัน น่ะ หนึ่งพัน ทำเองอะครับก็จะช่วยสองหลอดนี้ แล้วก็ไฟเนี่ยเนี่ยไฟแวบๆเนี่ยนะครับ ฮะ จะเป็นไฟลาวเนี่ยครับไฟลาวทั้งหมดเลย โซลาร์เซลล์สองชุด คุมครับอันนี้มันจะอ่าชุดล่างจะคุมพวกนี้เนี่ยฮะนี่แล้วก็นี่ แล้วก็วงกล้องวงจรปิดนี่หนึ่งตัวครับ สี่ตัวครับกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera สี่ตัวก็ในบ้านก็จะมี เนี่ยมันจะมาจ่ายพัดลมตัวนี้ หลอดอันนี้แล้วก็ หลอดนี่ด้วย ฮะ หลอดนี่ด้วยเนี่ยฮะสายพ่วงขึ้นไปบนบ้านคือพ่วงแบตกันอยู่ปลายสายก็จะมีสองลูกดักสองลูกลูกละสิบสองแอมป์ของรถไฟฟ้าครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าผมผมใช้ถ่านลิเธียมไอออน แล้วก็นี่จะเป็นของชุดข้างล่าง โดย อ่าแล้วก็นี้อินเวอร์เตอร์ไว้ใช้หัวแรง ชาร์จมือถือนะอันนี้เสียบเบ้าจุดบุหรี่ เสียบไปไหนก็เอามาเสียบดูโทรทัศน์เนี่ยโทรทัศน์โซลาร์เซลล์แล้วก็โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กก็ถ้ากลางวันแดดดีๆอย่างวันเนี้ย เนี่ยผมจะใช้ ไฟจาก ปลั๊กจุดบุหรี่อะมาชาร์จตัวมันเองเลยครับก็คือเราไม่ต้องใช้ไฟบ้านแล้วถ้าวันไหนแดดดีๆระบบจะเดินเต็มครับแล้วก็เป็นอ่าเนี้ยมาดู charger เนี่ยส่วนตัวเนี้ยจะแยกไปคุมเนี่ยคุมกล้องวงจรปิดจ่ายไฟ จ่ายไฟพัดลม อ่าชุดนี้จะลงอ่าจะแผงผมใส่ร้อยวัตต์กับร้อยแปดสิบเป็นร้อยแปดสิบวัตต์ครับตัวนี้แผงลงมาร้อยแปดสิบวัตต์ได้ไฟประมาณสิบแอมป์ peak สิบเอ็ดแอมป์ สิบเอ็ดแอมป์ peak ได้สิบเอ็ดแอมป์ ส่วนตัวนี้เป็นแผงที่เห็นนะครับแผงที่ผมได้มาใหม่แผงละเจ็ดร้อยแผงร้อยหกสิบวัตต์ มาจะแปดแอมป์แปดแอมป์ peak เก้าถึงสิบแอมป์ อันนี้ เอ็ม พี พี ที ก็ Charger สองตัวนี้ช่วยกันกระทุ้ง กระทุ้งแบต ถามว่าแบตแค่เนี้ยถ้ามันมีแค่เนี้ยชาร์จยังไงก็เต็มแต่คือเนี่ยผมใช้สายอ่าสายตู้เชื่อมนะ ฮะ เนี่ยพ่วงไปกระทุ้งบนบ้านต่อครับคือ ถ้าแดดแดดแดดปกติเลยนะ เต็มทุกวันแน่นอนแล้วก็ใช้แบตแค่นี้ก็ผมว่าถือว่าเพียงพอเพราะว่าตอนนี้โวลต์เหลือ สิบสองจุดหก ครับ อ่า สองจุดหก เพราะตัวนี้ก็ สองจุดหก ครับเพราะว่าตัวนี้ผมรีวิวไว้ใน YouTube แล้วมันมันเป็น calibrate โวลต์คือผม calibrate calibrate ให้มันเท่ากัน สองตัวนี้เท่ากันแล้วก็ แรงดันแบตอ่ะจะเท่ากันสองเลยแต่ว่าตัวนี้กระทุ้งมา อ่าอ่ะ อันนี้ได้ประมาณ เก้าถึงสิบ แอมป์ตัวนู้นได้ประมาณ แปดถึงเก้า แอมป์ก็กระทุ้งมาสิบกว่าแอมป์ ซึ่งบอกเลยว่าแบตสองร้อยแอมป์เนี่ยชาร์จยังไงก็เต็มครับวันหนึ่ง เต็มแน่นอนครับเพราะว่าบางทีมัน peak อ่าแดดจัดๆมัน peak ลงมานี่ไม่ต้องพูดครับก็เนี่ยครับพอเพียงแล้ว แล้วก็เนี่ยครับ เหลือ อันนี้เหลือจริงๆนะครับเนี่ยเพราะว่าผมผมเริ่มรื้อแล้วผมจะเอาแผ่นประกอบเองลงมาเนี่ยครับ charger ที่ใช้อยู่เมื่อก่อน สี่ห้า ตัวเนี่ย คือเจอเนี่ยแค่สองตัวนี่ แผงแผงถึงเรียบร้อยครับแผงรวมแล้วประมาณสามร้อยสี่สิบวัตต์ สามร้อยสี่สิบวัตต์ไฟก็ประมาณสิบ อ่าสิบห้า สิบหกแอมป์สิบเจ็ดแอมป์สิบแปดแอมป์ครับ peak สิบแปด สิบเก้าแอมป์ กระทุ้งลงมาครับ ฮะก็เนี่ยครับแผง แผงประกอบอันเก่า เป็นแผงอ่าหกโวลต์หกวัตต์ที่ว่าทำไปนี่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป เช็คใหม่แล้วก็ประกอบใหม่แยกส่วนแล้วก็ไปให้น้าก็ใช้ ส่วนชุดนี้ที่เนี่ยที่ทำแล้วครับเนี่ยก็ใช้อยู่ทุกวันใช้แผงสามสิบห้าวัตต์ชาร์จลงมาก็ ตอนนี้ผมก็ตั้งปิดตอนประมาณตีหนึ่งตีสองก็ทำงานปกติครับ แล้วก็อันนี้ก็โซลาร์เซลล์วันนี้ก็ไป test มา ห้าหก กิโลก็ถ่านเหลือครึ่งนึงก็ยังไม่หมดเลยนะ ซัดไปจนเหลือขีดขีดนิดๆมันก็ยังวิ่งได้แต่มันจะอืดๆอ่าแล้วแล้วก็ในโรงรถ ก็ทำงานปกติครับ แล้วยิ่งแดดเต็มๆวันนี้ได้แดดดีหน่อยมันก็ อยู่ยันเช้า แล้วส่วนที่เห็นไฟเล็กๆนี่มันจะเป็นอ่า ไฟย่อยไฟย่อยที่ผมทำไว้ คือ มันก็ยังกระจาย ก็คือบ้านมันจะสว่างหมดอะครับสว่างหมด สว่างหมดมันจะไม่ค่อยมีที่มืดอะไรเท่าไหร่ นั่นฮะ สว่างยันเนี่ยครับนี่ที่อ่า เนี่ยเนี่ยที่ผมมาต่อเองอ่ะ อ่ากรงหมาไอ้ตรงหน้าบ้านนะเนี่ยก็ยังมีโซลาร์เซลล์ แต่นาฬิกาเนี่ยตายเพราะว่า ถ่านมันไม่ค่อยดีนะแต่ว่าแล้วผมยังไม่ได้เดินโซลาร์เซลล์ที่มันมาเลี้ยง ก็คือ เนี่ยครับเท่าที่เห็นแต่สำคัญคือจุดที่บ้านเนี่ยครับ คือ ถ้าแดดเต็มเราใช้ไฟพอเพียง ระบบ ดี ซี ผมว่าเหลือไฟเหลือครับแบต อ่าแบตประมาณสี่ลูกแบตมือสองรวมแล้วไม่ถึง สองพัน นะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับเนี่ยแหละครับพลังงานทดแทน แม้แต่นาฬิกาก็เป็นโซลาร์เซลล์นะ อ่าเนี่ยครับ สวัสดีครับ